สวัสดีครับ ไวยากรณ์ตัวถัดไปนะครับ ก็คือไวยากรณ์ adjective 으니은지 verb 는지 หรือว่า verb 으리을지 นั่นเองนะครับผม ไวยากรณ์เนี้ย กรณีของมันอ่ะ ก็คือกรณีอย่างแรกเลยนะครับ คือใช้เพื่อคาดเดาไปโดยไม่รู้มาก่อนล่วงหน้า สองคือเหตุการณ์ในประโยคก่อนหน้านะครับ มันจะเป็นเป้าหมายของการใช้ไวยากรณ์นี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวถ้าเราฟังคำอธิบายแค่นี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ เราลองไปดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่า 친구와 약속을 했지만 바쁜지 만날 수 없을 것 같아요. อ่า 친구와 약속을 했지만 แปลตรงนี้ก่อนนะครับ 약속을 했지만 ก็คือ 약속 นะคือแปลว่าการนัดหมาย อ่า นัดกับเพื่อนไว้แล้ว จิมัน แต่นะครับ แต่ 바쁜지 만날 수 없을 것 같아 น่าจะยุ่งใช่ไหมครับ ยุ่ง อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนคำให้เป็นสีม่วงก่อน โอเค น่าจะยุ่ง ก็เลย ดูเหมือนว่า จะไม่สามารถ มันนาดา พบใช่ไหมครับ พบเจอ ไปเจอได้ นั่นเอง อ่ะ เห็นหรือเปล่าครับว่าประโยคข้างหน้าเนี่ยเป็นเป้าหมายของการใช้ไวยากรณ์ อ่ะ ก็คือนัดหมายของในนัดกับเพื่อนไว้ละ เออ ข้างหลังก็คือเพื่อนน่าจะยุ่งนะอะไรเงี้ยครับ เป็นการคาดเดาถึงอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าโดยที่เราไม่รู้ เราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนจะยุ่งจริงหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่าเพื่อนน่าจะยุ่งว่าช่วงนี้การบ้านเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็นการคาดเดาไปก่อนล่วงหน้านั่นเอง ซึ่งอาจจะเจอเพื่อนก็ได้หรือไม่เจอเพื่อนก็ได้นั่นเองครับผม อ่า ลองประโยคที่สองนะครับ 배고파서 식당이 문을 여는지 모르겠어요 อ่า เป็นยังไงก็คือลองแปลก่อนนะครับ 배고파서 หิวนะครับ จึง 문을 ตรงเนี้ย 식당 문 ก็คือ อ่า เป็นประตูของร้านอาหารนั่นเอง ร้านอาหารน่ะ 문을 여는지 모르겠어 อ่ะ เดี๋ยวเขียนร้านอาหารลงไปก่อน ร้านอาหาร จริงๆประโยคนี้นะครับทุกคน 식당이 문을 여 ก็คือตรงยอเนี่ยมาจากคำว่ายอยตานะครับผม ที่เจอกับไวยากรณ์นึนจีเนี่ย ตัวรีอึนจะหายไปเพราะว่ามันเป็นรีอึลทัลละกฎง่ายๆก็คือถ้าตัวรีอึลเจอกับ พีอึดชีอดนีอึนตัวรีอึลจะหายไปนะครับ โอเค ก็จะกลายเหลือแค่ยออย่างเดียว เพราะว่ารีอึลมันหายไปแล้วเนาะ อ่า ร้านอาหารอ่ะ มูเนยอดา ก็ยอดา ก็คือเปิดร้านนั่นแหละ พูดง่ายๆ ร้านอาหาร จะเปิด จะเปิด 는지 모르겠어요 모르다 ก็คือไม่รู้ใช่ไหม จะเปิดไหมก็ไม่รู้ นั่นเอง อ่า เห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นการคาดเดาถึงอนาคตใช่ไหม อ่า ต่อไปลอง อ่ะ ลองประโยคสุดท้ายดีกว่า 언제 수업이 끝날지 모르겠어요. 언제 เมื่อไหร่ อ่า 수업이 끝나다 ก็คือ อ่า จบคาบนะครับผม อันนี้มาจากคำว่า 끝나다 อ่า จบ เสร็จสิ้นก็ได้ อืม จะจบคาบตอนไหน ก็เป็นไง โมลาซอย ก็ไม่รู้ นั่นเอง อ่า จบคาบก็คือคำนามของเรานะครับ ส่วนจะในที่เนี้ยก็คือไวยากรณ์ อ่าเราจะเห็นว่ามันเป็นการคาดเดาถึงอนาคตใช่ไหมครับว่า โดยที่เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้อ่าความหมายของไวยากรณ์นี้ก็คือ จุดๆว่าจุดๆหรือว่าจุดๆว่าจะจุดๆอ่าไม่รู้ อย่างเช่นตรงนี้ มันก็จะสอดคล้องกันกับอันนี้ อย่างเช่น ไม่รู้ว่า จะจบคาบเรียนตอนไหนนั่นเอง